ตอนที่ 1256 หืม แม้แต่มาเทียนยูอันชายชราของตระกูลมาก็เห็นฉากนี้และเสียงคำรามที่น่ากลัวก็ปะทุขึ้นในใจของเขา ตาของเขาเกือบจะโผล่ออกมาในขณะนี้ ระเบิด อัศเจรี การเคลื่อนไหวที่น่าสะพรึงกลัวของลูโอซินภายใต้หมัดสบายๆของเจียงเฟิงถูกระเบิดขึ้นอย่างสมบูรณ์เหมือนดอกไม้ไฟ อัศเจรีเขาเป็นหัวหน้าตระกูลมาและไม่มีใครรู้มากไปกว่านี้เกี่ยวกับพลังที่น่าสะพรึงกลัวของท่าเคลื่อนไหวท้าทายสวรรค์ของลูโอซุยแต่ยิ่งเขารู้ชัดเจนเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกกลัวมากขึ้นเท่านั้น สมาชิกคนอื่นๆของตระกูลหมาส่วนใหญ่ยังไม่ฟื้นตัวในขณะนี้พวกเขาทั้งหมดอยู่ในความงุนงงและตกใจและพวกเขาแทบไม่เชื่อเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาเลย หมาเป้งลงจากท้ายรถและดูฉากนี้เขารู้สึกเหมือนตัวเองโง่เขารู้สึกเหมือนกำลังฝันของเสียแรงขนาดนั้นเลยเหรอ แม้แต่ลูโอซุยไม่ใช่คู่ต่อสู้ของขยะนี้เขายังเป็นขยะอยู่หรือเปล่า ถ้านี่คือขยะแล้วเขาคืออะไรและลูโอซุยที่น่าสะพรึงกลัวคืออะไร ร่างกายของมาเพงเย็นชาในขณะนี้เขากระตุ้นการดำรงอยู่ที่น่ากลัวแบบไหน แต่เมื่อทุกคนตกตะลึงลูโอซุยซึ่งชนกับเจียงเฟิงก็แสดงความตกใจอย่างไม่น่าเชื่อในขณะนี้และแม้แต่สัมผัสแห่งความกลัวในส่วนลึกของดวงตาของเขา ในขณะที่คนที่ปะทะกันจากหมัดของเจียงเฟิงเขารู้สึกได้ถึงความเงียบที่ทำให้เขาหายใจไม่ออก หมัดของเจียงเฟิงนั้นไม่ได้ปราศจากร่องรอยของความผันผวนของลมหายใจแต่เป็นหมัดของเจียงเฟิงที่เกือบจะสมบูรณ์แบบ ยับยั้งลมหายใจทั้งหมดเข้าด้วยกัน รัศมีทั้งหมดถูกบีบอัดเข้าด้วยกันทำให้ผู้คนเห็นภาพลวงตาว่าพวกเขาไม่มีพลังโจมตี ในเวลาเดียวกันในขณะที่การเคลื่อนไหวขั้นสุดยอดของเขาถูกเป่าออกไปด้วยหมัดเขาก็รู้สึกได้ถึงออร่าพิเศษที่เข้าสู่แขนของเขาพร้อมกับมือของเขามันคืออะไร ทั้งหมดนี้อยู่เหนือจินตนาการและการควบคุมของลูโอซุยเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าการต่อสู้ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาเลยเขาลดศีรษะลงและมองไปที่แขนของเขา เขาต้องการที่จะเห็นสิ่งที่อยู่ในแขนของเขาบูม แต่เมื่อสายตาของเขามองไปที่แขนของเขาด้วยความกลัวแขนของเขาก็ระเบิดโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าจากนั้นกลุ่มหมอกเลือดและเศษกระดูกก็ระเบิดและกระเด็นไปทุกที่คำราม ดวงตาของลูโอซุยแตกเป็นเสี่ยงเขาคำรามด้วยความสยดสยองและคนทั้งร่างก็ล่าถอยอย่างบ้าคลั่งใบหน้าของเขาซีดมากในขณะนี้และหัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความกลัวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เขาถอยกลับอย่างรุนแรงแล้วล้มลงกับพื้นอย่างรุนแรงเลือดไหลหยดอย่างเงียบๆและน่าสะพรึงกลัวต่อยไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเท่านั้นที่ระเบิดแต่ยังรวมถึงตัวเขาเองด้วยกา ท่ามกลางความตกตะลึงไม่รู้จบพื้นที่รอบๆอ่างเก็บน้ำชาดีตกอยู่ในความเงียบสนิท ในอันดับหนึ่งของตระกูลมาลูโอซุยโรงไฟฟ้าที่ยิ่งใหญ่และน่าสะพรึงกลัวในเมืองหลวงของจักรวรรดิถูกบดขยี้และพิการโดยเจียงเฟิงต่อหน้าเจียงเฟิงโดยไม่มีกำลังแม้แต่น้อยที่จะต่อต้าน ในเวลานี้เมื่อมีคนเงยหน้าขึ้นอีกครั้งและมองไปที่เจียงเฟิงความกลัวที่แท้จริงและตัวสั่นไม่สามารถช่วยได้แต่ระเบิดออกมาในดวงตาของเขานั่นคือมนุษย์ หลายคนถึงกับรู้สึกหนาวเหน็บถึงกระดูกในขณะนี้ อย่าขยับเจียงเฟิงถ้าคุณก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวฉันจะฆ่าน้องสาวของคุณ ตอนที่ 1257 คุณได้ยินไหมอย่าขยับในความเงียบงันมาเทียนยูอานไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาดึงเจียงเซี่ยวซี่ออกจากรถที่อยู่ข้างหลังเขาเขาวางกริดลงบนคอของเจียงเซี่ยวซี่โดยตรง เจียงเสี่ยวซี่ตัวสั่นแต่เจียงเซี่ยวซี่ไม่ได้ขอความช่วยเหลือหลังจากถูกทารุณกรรมในเมืองแฮงูเป็นเวลาหลายปีเธอถูกจัดให้นอนในกรงสุนัขและเธอก็เกือบจะมึนงงกับภัยคุกคามแห่งความตายกลัว บางทีความกลัวแต่มันมีประโยชน์ไหมที่จะขอความเมตตาด้วยความกลัวแล้วใครสักคนจะมาช่วยเธอไหม เธอไม่มีความคิดใดๆเกี่ยวกับเจียงเฟิงด้วยซ้ำพี่ชายเธอไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนเธอเพียงแค่มองทุกอย่างด้วยความสยดสยองจากนั้นมองไปที่เจียงเฟิงในระยะไกลเธอรู้สึกเพียงว่ามีบางอย่างเกี่ยวกับคนคนนั้นที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยเล็กน้อย คุกเข่าลงเพื่อฉันเจ้าขยะคุกเข่าทันทีหากไม่คุกเข่าฉันจะฆ่าเธอคุณได้ยินไหมหม่าเทียนหยวนคว้าผมของเจียงเสี่ยวซีและขยับกริดเข้ามาใกล้ในขณะนี้มาเทียนยูอานรู้สึกกลัวในที่สุด ตระกูลมาของพวกเขาเป็นตระกูลศิลปะการต่อสู้สิ่งที่เขาภูมิใจที่สุดคือศิลปะการต่อสู้ของตระกูลมาของเขาโดยเฉพาะลูโอซุยปรมาจารย์อันดับหนึ่งและคนสนิทและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเขา แต่ตอนนี้ลูโอซุยพิการด้วยหมัดที่ตื่นตระหนกหมัดของเจียงเฟิงไม่ใช่แค่ลูโอซุยเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความมั่นใจที่แข็งแกร่งของมาเทียนยูอันด้วยหมัดนั้นเกือบทำให้มาเทียนยูอันรู้สึกว่าเจียงเฟิงอาจทำลายการปกป้องของลูกหลานของตระกูลมา และเจ้าหน้าที่ระดับสูงและฆ่าเขาดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะดึงเจียงเซี่ยวซี่ออกมาทันทีปล่อยเธอมิฉะนั้นทำลายประตู เมื่อมองไปที่ปฏิกิริยาของเจียงเซี่ยวซี่เจียงเฟิงรู้สึกเจ็บปวดอย่างมากในหัวใจของเขาเผชิญหน้ากับลูโอซุยที่สงบและสงบร่างกายของเขาสั่นในขณะนี้ และเมื่อมือของมาเทียนยูอันจับผมของเจียงเซี่ยวซี่ดวงตาของเจียงเฟิงก็เป็นสีแดงเลือดอยู่แล้วเมื่อเจียงเฟิงพูดเจตนาฆ่าในน้ำเสียงของเขาถึงระดับที่น่ากลัว คุณยังกล้าขู่ฉันฉันจะให้คุณคุกเข่าลงไม่เช่นนั้นฉันจะฆ่าเธอจริงๆมาเทียนยูอันโกรธมากดูเหมือนเขาจะสับสนเล็กน้อยหลังจากที่ลูโอซุยถูกยกเลิก หลังจากได้รับการปรนเปรอและปรนเปรอมาหลายปีมันก็นานเกินไปแล้วที่เขาจะได้พบกับฉากที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้แม้ว่าเขาจะเป็นนักศิลปะการต่อสู้ด้วยแต่เขาก็ไม่ได้เคลื่อนไหวนานเกินไป ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาตะโกนและกริชในมือของเขาก็แทงเข้าที่คอของเจียงเซี่ยวซี่โดยตรงเขาต้องการที่จะเจาะผิวหนังของเจียงเซี่ยวซี่และแสดงสีให้กับเจียงเฟิงหวด อย่างไรก็ตามในขณะที่กริชในมือของเขาร่วงลงเลือดสีแดงในดวงตาของเจียงเฟิงก็พุ่งสูงขึ้นอย่างน่าสะพรึงกลัวและทันใดนั้นดวงตาแดงก่ำก็ปรากฏขึ้น ในเวลาเดียวกันร่างของเจียงเฟิงก็หายไปต่อหน้าทุกคนทุกคนรู้สึกถึงลมกระโชกราวกับว่าพัดมาจากที่เดียวกัน จากนั้นเจียงเฟิงก็หายไป คลิกวินาทีต่อมาทุกคนได้ยินเสียงกระดูกแตกอย่างน่าสะพรึงกลัวและทุกคนบนเขื่อนทรายก็หันศีรษะทันทีมองไปยังทิศทางของเสียงทันใดนั้นดวงตาของทุกคนที่หันศีรษะไปก็เบิกโพลงลูกตาแทบไม่โผล่ออกมาเลย ในสายตาของแม่บ้านของบ้านมาความตกใจและความกลัวที่เกินขอบเขตปะทุขึ้นขาของเขาอ่อนลงและเขากลัวมากจนคุกเข่าลงกับพื้น ตอนที่ 1258 ความตกใจและความกลัวอย่างรุนแรงแบบเดียวกันปะทุขึ้นในสายตาของตระกูลมาที่เหลือและแม้แต่หลายคนก็อกหักเมื่อเห็นฉากนี้ เพราะทันใดนั้นพวกเขาก็เห็นว่าเจียงเฟิงมาถึงหน้าพระสังฆราชมาเทียนยูอัน ในบางครั้งยิ่งไปกว่านั้นมือของมาเทียนยูอันที่ถือกริชต่อสู้กับเจียงเซี่ยวซี่ก็แตกเป็นเสี่ยงๆและระเบิดออกในขณะนี้ เลือดสาดในขณะเดียวกันเจียงเฟิงก็เตะเข่าของเขาและเข่าของเขาก็แตกในเวลาเดียวกันมาเทียนยูอันคุกเข่าลงต่อหน้าเจียงเฟิงพร้อมกับกรีดร้องความกลัวและความสยดสยองในดวงตาของเขาเกินขีดจำกัด ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวไปหมดภายใต้ความเจ็บปวดแสนสาหัสและเจียงเสี่ยวซีไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เจียงเฟิงได้อุ้มเขาไว้ในอ้อมแขนแล้วเร็ว ช่วงเวลาเมื่อกี้เร็วมากจนแทบไม่มีใครเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อความเร็วถึงระดับหนึ่งดวงตาก็แทบจะจับวิถีของการเคลื่อนไหวไม่ได้ครอบครัวผู้เฒ่า พ่อบ้านของตระกูลมาทรุดตัวลงกับพื้นอย่างสั่นเทาหลังจากหวาดกลัวจิตใจทั้งหมดของเขาว่างเปล่าในขณะนี้และเขาไม่รู้ว่าจะใช้น้ำเสียงใดเพื่อเปล่งเสียงที่น่าตกใจและน่ากลัวในใจของเขาอีกต่อไป ส่วนที่เหลือของตระกูลมาไม่ฟื้นตัวจากอาการช็อกอย่างรุนแรงในขณะนี้ขอโทษ ฉันมาสายเจียงเฟิงไม่สนใจความตกใจของใครในตอนนี้เขาแค่ตบหลังของเจียงเสี่ยวซีเบาซีเบาน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเสียใจไม่รู้จบ ลืมมันไป4 ปีในเมืองแฮงูเจียงเฟิงไม่เคยคิดเลยว่าหลังจากพาเจียงเซี่ยวซี่กลับมาฉากนี้จะเกิดขึ้นเจียงเฟิงโกรธและอกหักเจียงเฟิงคุณ มาเทียนยูอันผู้เฒ่าแห่งตระกูลมากำลังกรีดร้องอย่างน่ากลัวดวงตาของเขาแตกสลายเขาเงยหน้าขึ้นมองเจียงเฟิงด้วยความกลัวเขายังคงต้องการที่จะพูด แต่เจียงเฟิงไม่ให้โอกาสเขาพูดอีกต่อไปบูม เจียงเฟิงลงเตะอีกครั้งซึ่งโดนหน้าเขาโดยตรงทันใดนั้นก็มีเสียงของกระดูกแตกบนใบหน้าของมาเทียนยูอันซึ่งทำให้ทุกคนรู้สึกหนาวสั่นและหวาดกลัวอย่างมากวินาทีต่อมาร่างของมาเทียนยูอันก็ลอยคว่ำลง ผู้คนอยู่ในอากาศและเลือดอันน่าสยดสยองได้เปื้อนความว่างเปล่าไปแล้วภายใต้เท้าของเจียงเฟิงหัวของมาเทียนยูอันระเบิดเหมือนแตงโม มาเทียนหยวนให้ตายสิครอบครัวพระสังฆราชพ่อ แม่บ้านของตระกูลมาลืมตาขึ้นอย่างสมบูรณ์เมื่อเห็นฉากนี้และปากของเขาก็อ้าออกอย่างน่ากลัวที่สุดในขณะนี้ราวกับว่าเขาสามารถยัดไข่4 หรือ 5 ฟองเข้าไปได้ ส่วนที่เหลือของตระกูลมาตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ตายมาเทียนยูอันชายชราของตระกูลมาถูกเจียงเฟิงเตะจนตายในขณะนี้แม้แต่หัวของเขาก็ถูกเตะออกไป นั่นคือหัวหน้าตระกูลมาของตระกูลที่ซ่อนอยู่ พวกเขาไม่เคยกล้าที่จะฝันว่าวันหนึ่งพวกเขาจะได้เห็นฉากที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้และการเตะของเจียงเฟิงทำให้พวกเขาทั้งหมดสั่นสะท้านและความกลัวของพวกเขาก็ปะทุขึ้นจนสุดขีด ในขณะนั้นเจียงเฟิงไม่แม้แต่จะให้โอกาสมาเทียนยูอันในการขู่หรือร้องขอความเมตตา ในอีกด้านหนึ่งของเขื่อนทรายเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของตระกูลหยางและเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของกองกำลังที่ทรงพลังหลายแห่งในเมืองหลวงของจักรวรรดิรู้สึกตกตะลึงอย่างมากหลังจากได้เห็นฉากนี้ พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังเห็นภาพหลอนพี่ชายคนที่สี่ของมาเพงมาลูโอฮงโลซุยและตอนนี้มาเทียนยูอันและเจียงเฟิงเดินไปตลอดทางค่าเส้นทางนองเลือดที่น่ากลัวหรือไม่